ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้เจอกันตอนสายๆนะครับ วันนี้จะพามาดูต้นกวักพระพรมด่างนะครับ ซึ่งอาการตอนนี้ก็ 50-50 นะครับ <laughs> แต่ก็มีหวังขึ้นมานิดนึงครับ เพราะว่าเขาเริ่มแตกยอดขึ้นมานะครับ ใบเขาจะเป็นอาการแบบนี้นะครับ ก็รอลุ้นต่อไปนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงครับ ตอนซื้อมานะก็ยังปกติดีพอสักพักผ่านไปนะครับ ก็ใบเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งไหม้ไปนะครับ แล้วก็หล่นไปนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนดินให้เขานะครับ แล้วก็เพิ่งเห็นยอดใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นยอดใหม่ของเขานะครับ นี่ อันนี้เป็นยอดใหม่นะครับ ก็รอลุ้นเขาต่อไปนะครับ ว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ยังไงบ้างต่อไปนะครับ จะโตไหมลุ้นนะครับต้นนี้ เพราะว่าราคาก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับต้นนี้ซื้อมาในราคา 4,500 บาทนะครับกวักพระพรมด่างต้นนี้ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับว่าน้องเขาจะโตไหมหรือยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูนะครับ ต้นกวักพระพรมด่างนะครับ ถ้าน้องเขาฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับทุกคน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ